จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นดินแดนแห่งอารยธรรม มีภูเขาล้อมรอบ ประกอบด้วยสถานที่ท่องเที่ยว อุดมไปด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่มาก จึงเป็นเมืองที่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม กล่อมเกลาจิตใจ ให้บรรลุถึงแก่นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา จนเกิดเกจิอาจารย์ดังหลายๆท่าน เช่น หลวงปู่ขาว อานารโย จนทำให้จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นดินแดนแห่งธรรม โดยเกิดบุญประเพณีวิถีพุทธต่างๆในจังหวัดขึ้นมากมาย นอกเหนือจากชาวพุทธแล้ว จังหวัดหนองบัวลำภูยังมีประชาชนที่นับถือศาสนาอื่นๆ อยู่เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์หรืออิสลาม แม้จะมีความแตกต่างด้านความเชื่อ และแนวทางในการยึดถือปฏิบัติ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาในพื้นที่แต่อย่างใด เพราะทุกคนต่างมุ่งดี ประพฤติดี ล้วนแล้วแต่ปฏิบัติศาสนกิจของตนอย่างสงบ และพร้อมจะดำรงตนให้เป็นประโยชน์ต่อภาพรวม ที่ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำภูมีเป้าประสงค์ที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงาม ฟื้นฟูอัตลักษณ์ของชาติ หรือฟื้นประเพณีดั้งเดิมให้กลับคืนมา ส่งเสริมให้เกิดการใช้เวลาร่วมกันกับคนในครอบครัวอย่างถูกต้อง ลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินที่เกิด เนื่องจากการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จึงเป็นที่มาของการออกแบบกิจกรรมทดแทน เพื่อให้ประชาชนทั่วไป กลับมารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของชาติ ใช้เวลาร่วมกันอย่างเกิดประโยชน์ โดยใช้หลักธรรมคำสอนตามศาสนาของตน เป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจ ดังจะเห็นได้จากกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ต่อเนื่องข้ามปีไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ณ วัดมหาชัย อำเภอเมืองหนองบัวลำภู โดยมีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ติยัมปิสังฆังสรณัง
โครงการสวดมนต์สร้างปัญญาพัฒนาสุขภาวะ จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นโครงการที่ดำเนินกิจกรรม ต่อเนื่องจากกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปี โดยพัฒนารูปแบบกิจกรรม ให้เป็นการปฏิบัติศาสนกิจต่อเนื่อง สวดมนต์ตลอดทั้งปีเพื่อสร้างปัญญาอย่างยั่งยืน โดยมีกิจกรรมหลากหลาย เปิดกว้างให้ทุกๆศาสนา ได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีกิจกรรมหลักคือ กิจกรรมอธิษฐานข้ามปี ปลูกปัญญาสร้างสังคม สู่ความเป็นอารยะ พันธกิจเรือนจำ และกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมในด้านต่างๆ
จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ในภาคอีสานนะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความเข้มแข็งทางทุนวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนาศิลปะ การแสดงด้านการแต่งกายภาษานะครับซึ่งเป็นการสืบทอด มาช้านานนะครับซึ่งจากการที่บทบาทของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับซึ่งเป็นภารกิจหน้าที่ที่จะต้องส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่และก็ก็ฟื้นฟูที่จะนำให้พี่น้องประชาชนได้นำหลักธรรมทางศาสนาทุกศาสนามาใช้ในการปฏิบัติให้อย่างถูกต้องนะครับซึ่งในเกี่ยวกับการนี้ก็ต้องมีการคิดนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับไม่ว่าจะทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ทุกศาสนาสามารถที่จะนำหลักธรรมศาสนาที่มาอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขครับการดำเนินงานที่จะทำกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีหรือกิจกรรมร่วมกับเครือข่ายงดเหล้านะครับซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับได้บูรณาการ กับองค์กรหรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับซึ่งได้บูรณาการจัดกิจกรรมนะครับสู่นวัตกรรมอธิษฐานข้ามปีของศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นการรวมตัวของพี่น้องศาสนิกชนนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้ดำเนินการจัดมาแล้วนะครับสองปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลการดำเนินงานนะครับเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งเพราะการทำกิจกรรมเกิดนวัตกรรมระดับจังหวัดนั้นนะครับทำให้เกิดการตื่นตัวของสาธารณชนและประชาชนที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับเป็นการสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากขึ้นทุกปีนะครับจึงจะจะขยายผลในปีนี้ที่จะร่วมกันกับสำนักงาน กองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพหรือสสของจังหวัดหนองบัวลำภูในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
กิจกรรมอธิษฐานข้ามปี ปลูกปัญญาสร้างสังคมสู่ความเป็นอารยะ ได้รวมเอาคริสตศาสนิกชนหลากหลายนิกาย ทั้งคาทอลิก โปรเตสแตนต์ มาปฏิบัติศาสนกิจข้ามปีร่วมกัน ประกอบด้วยการอธิษฐาน นมัสการ ฟังคำเทศนาพิเศษที่บรรยายถึงความสำคัญของการเฉลิมฉลองในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อย่างไรให้เป็นพรแก่ผู้อื่น จัดกิจกรรมเพื่อเปิดพื้นที่ให้อนุชนคริสเตียนได้แสดงความสามารถ กล่าวปฏิญาณตนงดเหล้าในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อบำเพ็ญตนให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม และจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ เพื่อให้เกิดการต่อยอดพัฒนาปัญญาและจิตใจ โดยการลงนามใบปลูกปัญญา เป็นการประกาศความตั้งใจดีว่าอะไรที่เราอยากจะทำให้เกิดประโยชน์ในตลอดทั้งปีใหม่ จัดขึ้นในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ต่อเนื่องจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ณ วัดอัครเทวดามีคาแอล อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ซึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ได้จัดกิจกรรมต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ซึ่งดำเนินกิจกรรมควบคู่ไปกับกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปีของชาวพุทธ เป็นวาระจังหวัดที่ต้องการจัดกิจกรรมให้ครอบคลุมทุกศาสนา ซึ่งผลจากการดำเนินกิจกรรมเป็นที่น่าพอใจ ถือเป็นนวัตกรรมระดับจังหวัด เกิดการตื่นตัวของประชาชนที่นับถือศาสนาคริสต์ สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
การอธิษฐานภาวนาสวดมนต์ข้ามปีนั้นเราไม่ได้สิ้นสุดอยู่ที่วันคืนวันที่สามสิบเอ็ดที่เรามารวมชุมนุมกันนะคะ ทุกวันอาทิตย์ที่วัดเทวดามีแคนหนองบัวลำพูก็จะมีบูชาขอบคุณพระเจ้า ผลของการภาวนา ผู้ที่มีชีวิตภาวนาจริงๆนะแม้ว่าเด็กหรือเยาวชนนะเขาก็จะมีท่าทีถึงการเคารพผู้อื่นมีเมตตาต่อคนอื่นรู้จักแบ่งปัน แล้วก็อยู่กับผู้อื่นได้อย่างสันติในสังคมไม่สร้างความวุ่นวายและปัญหา เพราะเราเชื่อว่าพระเยซูเจ้าบอกเราใช่ไหมคะว่าที่ใดรวมกันภาวนาในนามของเราตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่นั่นเราประทับอยู่ที่ใดมีความรักมีความเมตตาการช่วยเหลือกันที่นั่นมีความรักของพระเจ้าประทับอยู่
ผลพวงจากกิจกรรมที่เกิดขึ้นทำให้เกิดภาคีการทำงานทั้งภาครัฐและเอกชน โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำพู จนเกิดเครือข่ายที่มีพลังทางด้านศาสนา ทั้งพุทธคริสต์อิสลาม โดยกิจกรรมที่ทำร่วมกันมีประกอบด้วยหลายส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนที่สนับสนุนในส่วนนี้ ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยยังเกิดเครือข่ายคนดีมีพลัง เป็นชมรมที่ก่อขึ้นเพื่อประโยชน์ต่อสังคมมีกิจกรรมที่หลากหลาย และต่อเนื่องตลอดทั้งปี เช่น มีกิจกรรมที่ร่วมกันทั้งอธิษฐานเผื่อประเทศไทย และงานสังคมสงเคราะห์ในด้านต่างๆ งานเด็กและก็พันธกิจเรือนจำ สิ่งใหม่ที่รับรู้ร่วมกัน ความสามัคคีที่สร้างพลังได้อย่างมหาศาล ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าแม้แตกต่างแต่ไม่แตกแยก ถ้าเรามีเป้าหมายที่อยากทำดีเพื่อสังคมและประเทศชาติ
พันธกิจเรือนจำ เกิดจากการรวมตัวของคริสตชนจากคริสตจักรต่างๆ ผ่านเครือข่ายอธิษฐาน ในนามมูลนิธิความหวังผู้ต้องขัง รวมตัวกันเป็นชมรมคนดีมีพลัง ทำกิจกรรมเพื่อสร้างกำลังใจแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพู เป้าประสงค์หลักเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ สร้างกรอบป้องกันจากสิ่งเร้าผิดๆ ในอนาคตเมื่อผู้ต้องขังออกไปเผชิญโลกภายนอก จะสามารถตัดสินใจในการเลือกทำสิ่งต่างๆ บนกรอบของความถูกต้อง และที่สำคัญคือการปรับทัศนคติใหม่ให้กับผู้ต้องขังรู้ว่า ตนนั้นมีคุณค่า รู้จักเพิ่มคุณค่าให้ตนเอง มีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต และจะไม่กลับไปทำสิ่งที่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองอีก เป็นการคืนคนดีสู่สังคมอย่างแท้จริง
แต่ถึงเขาจะอยู่ในคุก คุณค่าและค่าของความเป็นคนของเขาก็ยังมี สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นด้วยการเล็งเห็นจุดนี้ กอบกับทาง คำสอนของคริสตศาสนาตามพระคัมภีร์ไบเบิล ได้สั่งได้มีบัญชา ให้คริสเตียนทุกคน มีความรัก สามารถที่จะนำความรักไปแบ่งปันให้กับ คนทุกคนได้ รวมถึงผู้ต้องขัง ด้วยเหตุนี้เอง เราจึงได้รวมตัวกันขึ้น เพื่อที่จะให้วัตถุประสงค์ในการที่จะให้ผู้ต้องขัง ได้เห็นคุณค่าของตนเอง อันเป็นสิ่งแรก ที่จะทำให้เขามีมานะในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติตนให้สมกับที่ความ มีค่าในตัวของเขา
ครับผมในส่วนของเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับการ ให้ความ ร่วมมือนะครับการสนับสนุนในส่วนของการดำเนิน การด้านศาสนกิจนะครับโดยเฉพาะของศาสนาคริสต์นะครับในนะครับในการรวมกลุ่มกันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกิจกรรมจากวิทยากรภายนอก นะครับหรือว่าเขาจัดกลุ่มกิจกรรมเองที่ดำเนินการกันอยู่ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับทุกสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งรู้สึกจะค่อนข้างจะหลายครั้งเหมือนกันนะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้ง นะครับรวมไปถึงวันอาทิตย์ที่จัดในนอกพื้นที่นะครับโดยปกติจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะจัดอยู่ในภายในฝ่ายการศึกษานะครับโดยจัดสถานที่ไว้ให้และเขาก็จะดำเนินการด้านกิจกรรมกันอยู่ นะครับ ในด้านของเจ้าหน้าที่ที่เรามองเห็นในส่วนของการจัดกลุ่มนะครับการดำเนินการกลุ่มเนี่ย ถือว่ามีการพัฒนาทางด้านจิตใจการประพฤติตัวการดำเนินการการดำเนินชีวิตของผู้ขังเองค่อนข้างจะอยู่ในระเบียบวินัยมากขึ้นนะครับจิตใจสงบขึ้น นะครับ มีการ ทำตามคำสั่ง นะครับไม่ดื้อเอาพูดง่ายๆถ้าพูดภาษาบ้านมันเราก็ไม่ดื้อแล้ว นะครับไม่ดื้อแล้วดีขึ้นนะครับพูดง่าย และก็ให้ความร่วมมือกับทุกๆอย่างนะครับและก็ให้ความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ คอยให้ความร่วมมือกับทุกๆอย่างนะครับ
ในนามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ สำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และก็หน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนนะครับที่ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญการพัฒนานำเอานวัตกรรมที่ของจังหวัดนะครับจัดกิจกรรมร่วมกันในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งเป็น ค่ำคืนแห่งความ ดีงามโดยการประกอบศาสนกิจตามศาสนาของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์อิสลามนะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองที่เกินขอบเขตและก็มีการสูญเสียชีวิตทรัพย์สินนะครับให้เป็นค่ำคืนแห่งความดีงามสร้างบุญกุศล แล้วก็ให้แก่ตนเองและครอบครัวรวมทั้งเป็นการลดละเลิกอบายมุข ซึ่งเป็นอีกทางหนึ่งด้วยครับ